สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ผมหมอณัฐวัฒน์นะครับ ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์นะครับ ชาวราศีเมษ ปี หกสี่ นะครับ ผมก็จดมาแล้วนะครับ ในเรื่องของดวงดาว นะครับ คร่าวๆในปี หกสี่ ของชาวราศีเมษนะครับ จุดที่ผมเห็นอยู่นะแน่นอนหลักใหญ่ๆนะครับ ชาวราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษนะครับ ก็คือ ดาวเสาร์ที่โคจรอยู่ในภพการงาน ต่อตัวท่านนะครับ นั้นเรื่อง การงานหรือการเปลี่ยนแปลง ที่จะมีผลต่อชาวราศีเมษนะฮะ ถือว่าเป็นปีใหม่ กับชาวราศีเมษเลยนะครับ ถ้าเรามองด้านนะฮะดีหรือร้าย เราต้องมองว่าเป็นเรื่องของงานนะครับ ในการดำเนินชีวิตของชาวราศีเมษ จากที่เคยเป็นอยู่ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ อันนี้เห็นได้ชัด ประกอบกับดาวอังคารที่โคจรเข้าสู่ราศีตัวเอง เป็นดาวประจำตัวด้วยนะครับ ดาวอังคารหมายถึง ขยันทายอังคารหรือกิจกรรมในเรื่องบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวท่านตาต้องได้ลงมือทำนะครับ อันนี้มีผลแน่ และทำให้ดาวเสาร์ที่ทำมุมกับดาวอังคารนะครับ ก็เป็นดาวที่เรียกว่า ผู้ขัดแย้งกัน หรือเปรียบเทียบง่ายๆว่าเป็นสภาวะ หน้าที่การงานที่โดนมอบหมายหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ กับชาวราศีเมษ หรือท่านเปลี่ยนแปลงในที่นี้โดยภาวะจำยอมหรือว่าสถานการณ์ยังไม่ค่อยสู้ดี นะ แต่ในการเปลี่ยนแปลงนี้ในที่นี้นะฮะก็บ่งบอกว่าทำให้ ชาวราศีเมษ อึดอัด นะครับอึดอัดคำว่าดีในที่นี้เนี่ยเอ๊ะทำไม ผมทายแบบนี้ ดาวเสาร์นะครับก็เป็นดาวที่เรียกว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์อย่างที่ทราบ ก็เรียกว่าต้องไปเผชิญกันก่อนนะครับ ก่อนไปเผชิญก็ต้องมีเหตุและผลตามมาด้วยนั่นแหละครับชาวราศีเมษนะครับ ตำแหน่งดวงดาวนะครับในช่วงของมกราคมนะฮะยังไม่ได้ก็สู้ดีก็คือดาวตำแหน่งดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพมรณะนะครับก็ทำให้ในเรื่องเงินนะครับไปลงภพมรณะ ความหมายของดาวศุกร์ทั้งเรื่องความรัก เป็นต้นนะครับสอง ดาวศุกร์เป็นเรื่องเงินและลงมรณะมีความหมายมีเรื่องใช้จ่ายนะครับแล้วการ <coughs> ซ่อมแซมยุ่งยากอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเจ็บป่วยการเงินนะฮะจ่ายค่ายาหรืออะไรซ่อมแซมบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ดาวศุกร์ก็ต้องย้ายในช่วงประมาณวันที่หกนะครับในช่วงของมกราคม ทั้งนั้นตำแหน่งของดาวก็มองว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับดาวศุกร์ทำให้เป็นมหาจักรนะครับดาวศุกร์ในที่นี้หมายความว่าหลากหลายของดาวศุกร์ก็คือ หลายๆท่านนะครับที่เป็นเรื่องความรักที่ยังไม่ค่อยดีกันนะฮะ ดาวศุกร์ของเราก็จะมีตำแหน่งที่ดีทำให้ ตัวชะตาชาวราศีเมษดูดีขึ้นนะฮะ ดูดีขึ้นในเรื่องความรักด้วยนะครับ แล้วมีความเรียกว่าสำคัญนะฮะ ต่อต่อผู้อื่นเรื่องความรักนะพูดง่ายๆว่าชาวราศีเมษช่วงนี้ดาวอังคารเนี่ย เกิดการกระตือรือร้นหรือ action มีบทบาทนะฮะทำให้ ราศีเมษเนี่ยมีเรื่องงานการหรืออะไรบางอย่างเขาพูดง่ายๆว่าคุณเนี่ยกลายเป็นบุคคลสำคัญไปได้ อย่างนี้เป็นต้นและอิทธิพลดาวศุกร์นี่ก็เป็นมหาจักรด้วยนะครับ สำคัญนะครับผม หลังจากนะฮะอาทิตย์ก็สู่ราศีมังกรนะครับทั้งดาวเกตก็ย้ายนะครับแล้วปัจจุบันของช่วงมกราคมเนี่ย ทั้งดาวพุธดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาว ดาวพฤหัสดาวเสาร์นะครับเสิร์ชนะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์ที่เสิร์ชหมายถึงดาวโคจรเร็วมากนะครับนั่นหมายความว่าสัมพันธ์กับเรื่องงานการที่จะเกิดการที่ต้อง รวดเร็วหรือปรับสภาพหรือโดนเหตุการณ์ที่มันกระชั้นชิดนะฮะช่วงระยะนั้น ของชาวราศีเมษ หลังจากช่วงกุมภาเข้ามานะครับ ดาวที่กำลังจะเคลื่อนย้ายนะครับก็จะมีทั้งดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารเนี่ยกลุ่มตัวชะตาอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะโคจรเข้าสู่ในเรื่องการเงินนะครับอันนี้เห็นผลแน่ในเรื่องการเงินที่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วมีดาวเจ้าเรือนงานดาวเสาร์ที่ผมบอกแล้วก็ดาวราหูที่อยู่เรือนการเงินของคุณนะครับมันจะมีสำคัญในเรื่องงานเงินเงินนะครับบางท่าน ปรับเปลี่ยนไปปุ๊บจากที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ ก็เกิดการที่ทำได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับชาวราศีเมษ นั้นมีผลค่อนข้างดี อีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ก็คือ ดาวพฤหัสย้ายประมาณปลายมีนาด้วยนะครับดาวพฤหัสเนี่ยเป็น ดาวศุภเคราะห์ที่ดีนะฮะก็โคจรในภพลาภะด้วยนะครับ ภพลาภะก็แสดงค่าว่ามีผลในเรื่อง ความสำเร็จ อะไรบางอย่างนะครับสัมพันธ์กับด้านโชคลาภโชคลาภในที่นี้ก็คือดาวราหูที่อยู่ลาภะอยู่ในเรือนการเงินด้วยนะครับ บางท่านเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับมอบหมายนะฮะให้ตัวชาตาต่อหน้าที่การงานอันนี้แหละเป็นหัวข้อหลักๆกับชาวราศีเมษ แต่ส่วนใหญ่ชาวราศีเมษนะฮะมันจะเป็นดาวที่เรียกว่าดาวอังคารตัวชะตาต้องเป็นคนที่ ทำเองนะครับ ชอบลงมือเองนะฮะแต่คราวนี้จะกลับกันว่าตัวชะตาไม่ได้แบบเกิดการวางแผนอะไรนะฮะจะมีเรื่องพบการงานถูก ถูกวางแผนไว้ให้แล้ว กับชาวราศีเมษนั่นแหละครับผม การวางแผนของของชาวราศีเมษของเราดาวเสาร์เนี่ยก็ทำให้สัมพันธ์กับด้านการเงินที่ผมบอกไปนะฮะอันนี้จุดหนึ่ง หลังจากมีนานะครับ มีนา ดาวพฤหัสจะจะนิ่งอยู่ช่วงระยะนั้นเลยนะกินเวลาหลายๆเดือนนะครับ ประกอบกับว่า สังเกตง่ายๆว่าช่วงมีนาเนี่ย ดาวพฤหัสเป็นดาวพระทำให้ชาวราศี เมษ แน่นอนนะเงินงานอะไรก็แล้วแต่นะครับส่งผลกับชาวราศีเมษทั้งนั้นเลยนะครับ นั้นมีนาหลังจากนี้ไปด้วยนะฮะเห็นผลดีแล้วประกอบกับดาวอังคารเนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินนะฮะ อันนี้แหละ เรียกว่าสัมพันธ์กันดีมากนะครับผม ไม่ทราบว่าชาวราศีเมษกำลังปรับเปลี่ยนหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับหลายๆท่านและเป็นเรื่องเชิงธุรกิจด้วยนะครับจากเรื่องความรักที่ไม่ค่อยสู้ดีก็กลับมาที่ดีขึ้นนะครับที่ดีขึ้นมี ดาวศุกร์จะโคจรในภพการงานภพลาภะตัวท่านด้วยนะครับทำให้โอกาสในการที่คุณจะได้เจอเจอ คนรักหรือมีกิจกรรมร่วมกันนะฮะในการที่คุณต้องมาเดินเดินอะไรบางสิ่งบางอย่างกับคู่ครองเนี่ยก็เกิดการเรียกว่า เข้าเข้าหากันนะครับอันนี้แล้วในจุด และอีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วงของเมษาแน่นอนครับทั้งดาวอาทิตย์นะครับดาวศุกร์ดาว พฤหัสนะครับตำแหน่งค่อนข้างสำคัญที่ดีกับตัวเจ้าตาด้วยนะฮะนั้นดาวอาทิตย์จะเป็นอุดด้วยนั่นหมายความว่า หลังจากนี้นะฮะเผชิญไปก่อนต้นปีเผชิญไปก่อนนะยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างอะไรนะครับ ช่วงปลายปีปลายมีนานะครับ กุมภาปลายเดือนแล้วเข้าสู่มีนาของดาวพฤหัสนะครับจะเห็นผลเด่นชัดมากนะฮะนั่นคือจังหวะที่ดีแล้วก็ โชคลาภเนี่ยจะเด่นช่วงไหนนะครับผมบอกได้ก่อนดาวศุกร์จะโคจรมาอยู่ในเรือนการเงินของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรก็ในช่วงของพฤษภานะฮะในรอบของดาวศุกร์จะโคจรประมาณหนึ่งเดือนต่อหนึ่งราศีนะครับนั้น เจอกับดาวราหูด้วยนะครับดาวราหูก็อย่างที่ทราบนะฮะเป็นเรื่องของโชคลาภประกอบกับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพลาภะของชาวราศีเมษโอ้โหผมมองได้เลยว่า ชาวราศีเมษนี่ โชคลาภเห็นชัดมากนะครับ นี่คือครึ่งปีสำหรับ ชาวราศีเมษปี หกสี่นะฮะภาพรวมบอกได้เลยนะฮะ จะกลับมาอีกครั้งกลับมาดูดีดูดีมากๆนะครับ ผมบอกได้เลยนะฮะเพราะว่าในเรื่องของดาวราหูที่สัมพันธ์กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะครับ และประกอบดาวอังคารที่ไปกระตุ้นในเรื่องการเงิน งานการงานเงินเงินของผู้ชาวต่างและดาวพฤหัส นะเป็นลาภะฟ้องมาแน่นอนว่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ได้เกิดขึ้น นะ และยิ่งที่ผมบอกไว้ว่าดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่การเงินในช่วงของพฤษภา นะพฤษภามิถุนาเนี่ยก็เด่นชัดเช่นกัน นั้นช่วงนั้นแหละเขาเรียกว่าครึ่งปีนี่นะของคุณชาวราศีเมษนะถือว่าดีมากจับเงินโชคลาภนะครับอันนี้นะนะครับผม อ่ะเช่นเคยนะครับ เป็นการวิเคราะห์ให้กับชาวราศีเมษปี หกสี่ นะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะฮะชาวราศีเมษนะครับ มีความสุขนะฮะและก็การตัดสินใจครั้งนี้ ถือว่ามีผลต่อเรื่องเงินงานงานโชคลาภนะครับครึ่งปีของชาวราศีเมษนะครับเช่นเคยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะฮะ ตอนนี้ผมก็ทำได้มาประมาณเกือบสองปีแล้วนะครับทำช่อง YouTube เช่นเคยแล้วก็มีหนังสือนะครับ จำหน่ายนะครับแล้วก็ใครที่เป็นแฟนรายการตัวยงก็สามารถสมัครนะครับสมาชิก YouTube นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งนะฮะในการทำงานนะครับเป็นกำลังใจด้วยเช่นกันนะครับ ชาวราศีเมษรอเลยนะครับผมยิ่งชัดเจนผมย้ำไว้ก่อนนะฮะในช่วงของพฤษภามิถุนายนนะครับโชคลาภมาแน่นอนนะฮะวันนี้ ขอให้โชคดีนะครับชาวราศีเมษผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีขอลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ